กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ในโรงเรียนบ้านน้ำโค้งจังหวัดน่าน เน้นการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ โดยให้นักเรียนฝึกปฏิบัติจากวัสดุที่มีอยู่ในชุมชน เพื่อสนับสนุนและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีกิจกรรมที่โดดเด่นคือ ประดิษฐ์ดอกไม้จากตอกค่ะ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็จักตอกอยู่แล้ว เราก็จะคิดรูปแบบของงานตรงนี้ให้เป็นรูปแบบใหม่ๆ ขึ้นเรื่อยๆอะค่ะทำแล้วจำหน่ายเรามีรายได้แบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้
เด็กรู้จักคิดรู้จักวางแผน ถ้าหากว่าทำแล้วเนี่ยมันมีปัญหามีอุปสรรคอะไร เด็กเขาก็จะแก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเอง เด็กทำมีความสุขค่ะ
เมื่อนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติด้วยตัวเอง ความรู้ก็จะติดตัวนักเรียนไป ก่อให้เกิดประโยชน์ในระยะยาวค่ะ สนับสนุนโดยกระทรวงศึกษาธิการ